ใส่เลย โอเค เรียบร้อย ใช้มือนี่แหละ ถ้า PREECHA ชำนาญนี่ใช้มือ กระท้อน แต่มือนี่ต้องระวังนะ มันไอ้เปลือกสับปะรดนี่มันบาด ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ไปเก็บขยะมา อันนี้เปลือกสับปะรดที่โยมเขาปอกเสร็จแล้วเขาเอาไปทิ้ง เราก็เลยไปเห็นมาขอให้ลูกศิษย์เขาไปเอามา ที่เขาไปทิ้งในถังขยะแล้ว ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะ พระไปเก็บขยะเอามาใช้ได้ไหม ได้ เพราะเนื่องจาก ผ้าบังสุกุลเนี่ย เป็นผ้าห่มจากศพอยู่แล้ว เราพิจารณาเวลาเขาศพตายเนี่ยเขาห่มผ้าขาวแล้วเราก็ไปเอา ไปบังสุกุลเอามาย้อมสีมาเย็บเป็นจีวร ก็เช่นกันวันนี้เขาทิ้งแล้วไม่มีเจ้าของแล้ว แต่มันยังเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ เราก็ เอาเปลือกสับปะรดมาดอง ก็เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยเดี๋ยวแกะก่อน ต้องขัด เพราะมันมีขยะอย่างอื่นด้วย ผูกแน่นดีมาก งานนี้ ขัดก่อนขัดใส่ตะกร้าเดี๋ยวล้าง มันมีหัวมันด้วย เนี่ย ขยะเราก็เอามาใช้ได้ ทิ้งไปมันเสียดาย ทิ้งแล้วเสียดาย อะไรที่ใช้ได้เราก็เอามา มีกระดาษมีขยะส่วนเกินเราก็ไม่ต้องเอา มีขยะจริงๆนะ นี่กระดาษ นะส่วนเกินแล้ว
ว่าครับ
ฮะ ปิดก่อนถอยหลังปิดเนี่ย ระวังหันหลัง อ๋อผ้าก็มีมันขยับมา น้ำมันรั่ว อันไหนที่ใช้ไม่ได้เราก็เอาออก ทั้งหมดมันมี3ถุงนี่เขาไปเลือกอันที่ดีหมดแล้วเขาไปไม่ทันช้า อันนี้มันมีน้อย มีเปลือก ใช้ได้อยู่ โอ้ มันมีเปลือกนี้ด้วย นี่ มีมะละกอ มะละกอยังใช้ได้อยู่ นี่มีสับปะรดแบบนี้ด้วยนี่เห็นนะ อันนี้สละค่อยขัดออก เสียดาย อันนี้เขา แต่หัวสับปะรดเรายังเอามาใช้ได้อยู่ เอาไปปลูก เนี่ย เดี๋ยว เราเอาของที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามา ทำต่อทำจริง โอ้ ต้องขัดโอ้ย มันมี ผสมด้วยไงโยมเขาผสมไอ้นี่มาด้วยเนี่ย ต้องขัด อันนี้เก็บไว้ใช้ หัวสับปะรดเก็บไว้ปลูก ต่อ ความจริงอะถ้านี่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะแต่พระขี้เกียจถุงมือก็ลำบาก ไม่ทันใจ แต่บางคนจะใช้แล้วก็ใช้ถุงมือได้ อันนี้ ใช้ได้ เอาเปลือกสับปะรดอย่างเดียว ว่า ก็มาได้วะมีครับมีอะไรครับ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ ได้เลย เนี่ย นี่เราใช้ได้ นี่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยครับ นี่นะ เราได้มาเราได้ ลูกสับปะรดเสียลูกหนึ่งนี่เขาทิ้งมา อันนี้ไปเอาจากถังขยะ นี่คัดมาเรียบร้อยแล้วเอาหัวใดหัวด้วยใดหัวเดี๋ยวเราเอาไปปลูกมันมีหัวด้วย แต่อันนี้มันมีไอ้ เปลือกสละเยอะ มันขม เดี๋ยวนี่ มันบาดมือก็เลยไม่เอาแต่อันนี้หมดแล้วนี่ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็ได้มาพอดีเลยหั่นเลย นี่หั่นเลย หั่นที่ความสะดวกก็ได้หั่นแบบไหนก็ได้ เนี่ยเอาของที่เขาไม่ใช้แล้วเอามา ทำได้เลยเสียดาย ต่อไป เคยเห็นถึง ต้นลูกฝักข้าวเมื่อก่อนไม่มีราคานะ ทุกวันนี้ เอามาทำน้ำทำอะไรได้มีราคาหมดไม่ว่ากระลิงปิงอ่ะ ก็เช่นกันว่าต่อไปขยะพวกนี้จะมีราคาถ้าทำปุ๋ยได้ทำอะไรได้ มา สับปะรดมันอยากต้องปอกมันนะมันย่อยง่ายเปลือกเนี่ยมันมีจุลินทรีย์เยอะมาเนี่ยมาดู นี่ปุ๋ยที่หมักวันนั้นอ่ะปุ๋ยกระทอน นี่ปุ๋ยกระทอน เนี่ย เดี๋ยวเราเอานี่ใส่เลยสับปะรดใส่เลย โอ้โห มือบาดแน่ อันนี้ ใส่เลย ใส่ไปเลย จะเททีเดียวทีเดียวเลยไม่ได้อ่ะ มันตะกามันใหญ่อ่ะ ใส่เลย โอเค เรียบร้อย ใช้มือนี่แหละ ถ้าพิชาจำนานนี่ ใช้มือ กระทอน แต่มือนี่ต้องระวังนะ มันไอ้เปลือกสับปะรดนี่มันบาด สับปะรดนี่บาด เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ก็ เนี่ยก็ ถ้าญาติโยมคนไหน แถวบ้านเนี่ยจะมีคนขายสับปะรด ก็หาตะกาแบบนี้ไปใส่ให้โยมเขา ปอก เอาเปลือกมาดองแบบมาดองทำปุ๋ยหมักได้ก็คลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามให้ช่องนา PREECHA เมืองเมียวด้วยเนื่องจาก พระนี่เอา ของที่เรือใช้และเขาไม่ได้ใช้แล้วเอามาทำปุ๋ยต่อก็ถ้า ยังไง อย่าว่ากัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอเจริญพร
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now.